สวัสดีครับพี่น้องทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันวันศุกร์ที่ห้ากันยายนอยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับวันนี้อ่า ไม่มีไลฟ์สดแต่ว่ามีคลิปมาฝากนะครับไม่มีไลฟ์สดแต่ว่ามีคลิปสั้นๆมาฝากนะครับวันลุมพินีนัดที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามท่ามกลางฝนที่ตกลงมาอย่างหนักในขณะนี้นะครับ ก็ไปลุยกันเลยดีกว่าเปิดหัวคู่แรกเนี่ยผมไปที่ดอนคิงโยธารักษ์มวยไทยกับทางด้านของรุสดัม ยูนูซอฟจากรัสเซียเป็นดาวรุ่ง ทางด้านของรุสดัมยูนูซอฟนะครับดาวรุ่งจากรัสเซียจากเมืองหมีขาวตัวนี้มวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายแข้งซ้ายหมัดซ้ายนะครับอ่าวันนี้เตือนทางด้านของดอนคิงไว้ก่อนเลยว่าต้องละเอียดดอนคิงเนี่ยถ้าต่อยมวยไทยห้ายกเนี่ยเตะเข่าในเหนียวเตะเข่าในดีแข็งแรงแข็งแกร่งแต่ว่าไปต่อยที่วันลุมพินีมาก็หลายไฟ นะไปต่อยที่วันลุมพินีมาก็หลายไฟแล้วก็ได้โบนัสไปก็หลายครั้งแล้ว พัฒนาการการชกของทางด้านของดอนคิงเนี่ย ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับดีขึ้นเรื่อยๆล่าสุด โดน จอมทำลายล้างคนเหล็ก ยอดเหล็กเพชรเคาะหล่น นะร่วงเหมือนนกปีกหักอะไรวันนั้นก็เรียกว่าเป็นไฟ ที่ทางด้านดอนคิงต้องจดจำไปตลอดนะครับโดนยอดเหล็กเพชรเคาะหล่นเลยครับวันนั้นโดนหมัดซ้ายทีเดียวร่วงเป็นนกปีกหักไปเลยนะครับวันนี้เจอกับทางด้านของรุดดำยูนูซอฟ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายนะครับ วันนี้ดอนคิงเนี่ยต้องละเอียดนะ ถ้าพลาดก็มีโอกาสหล่นได้อีกถ้าพลาดมีโอกาสหล่นได้อีกนะผมไปที่ทางด้านของรุดดำยูนูซอฟดาวรุ่งจาก รัสเซียนะครับแล้วก็คู่ต่อมา คู่ต่อมานะครับ คู่ต่อมาขุนพลเอกเมืองนนท์ นี่ก็ดาวรุ่งอนาคตดีมีอนาคตรูปร่างดีโครงสร้างดีมากๆเป็นมวยซ้ายจังหวะฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับอ่าแล้วก็จุดเด่นทางด้านของขุนพลเอกเมืองนนท์ก็คือเข่า ก็คือเข่าต่อยใครวันนี้ต่อยกับเอลดิสัน อ่ารอดิเกต ซึ่งตัวเนี้ยก่อนหน้านี้ต่อยอยู่ที่ป่าตองไฟไนท์อ่ะช่องแปดถ่ายทอดสดซุปเปอร์แชมป์ลงไปถ่ายทอดสดอยู่ที่ป่าตองไฟอ่ะ ป่าตองไฟไนท์อ่ะ เวทีของพี่หนุ่มน้อยอ่ะ ครั้งสุดท้ายดูเหมือนว่ามันจะแพ้ทางด้านของเจ้าพญาเพชรปตอนานแล้วนะครับวันนี้ต่อกับทางด้านคุณพลเพราะฉะนั้นพี่หนุ่มน้อยเขาเห็นแล้ว เขาเห็นแล้วทางด้านของเอดิสันโรดิเกส นะซึ่งเป็นมวยผิวสีจากฝรั่งเศส เป็นมวยขวา แข้งขวาหมัดขวาแต่ว่าอยู่ข้างเชือกต่อยแบบกล้ากล้ากลัวกลัวส่งกล้ากล้ากลัวกลัว ส่วนทางด้านขุนพลดาวรุ่งอนาคตดีเด็กอายุยังไม่เยอะ รูปร่างโครงสร้างดีมากแล้วเขาแข็งแรงมากเขาดุดันเขาแข็งแรงวันนี้ไปที่ทางด้านของขุนพลนะครับ แล้วก็ เหนือเพชร นะ ก็ เหนือเพชรของเยตีเขา ก็ที่ผ่านมาก็ต่อยในวันลุมพินีอยู่หลายครั้งแล้วเหมือนกันชนะนอกยกสามเพชรภูผานะต่อยห้ายกเนี่ยแพ้เพชรภูผาอาชนะเพชรภูผาที่สงขลาแล้วก็มาชนะนอกยกสามในวันลุมพินี นะแล้วก็มาแพ้เพชรลำพูนแล้วก็มาชนะเพชรลำพูนที่โคราช นะมาชนะเพชรลำพูนที่โคราชนะครับแล้วก็มาแพ้สิงห์โดมทองล่าสุดต่อยมวยไทยอายก ชนะออมสินพอพัชรวาทที่อยุธยานะตั้งแต่มีนาคมที่ผ่านมาทางด้านของเหนือเพชรเป็นมวยขวาที่ซ้ายหน้าดีมากๆเด็กคนนี้ศอกซ้ายหน้าดีมากๆตอนนั้นมีเป็นข่าวโด่งดังอยู่พักหนึ่งที่จะเดิมพันเจ็ดล้านกันนะแล้วก็ไม่ได้ต่อยกันนะไม่ได้ต่อยนะโควิดมาซะก่อนนะครับติดโควิดโควิดมาซะก่อนติดโควิดกันซะก่อนเลยไม่ได้ต่อยเหนือเพชรเป็นมวยขวาเด็กเหนือเด็กเชียงใหม่ นะ ดาวดังของค่ายทีเด็ดเก้าสิบเก้าเขาอีกคนหนึ่งซึ่งวันนี้มีต่อยสองตัวด้วยนะครับเหนือเพชรแล้วก็ทางด้านของเด็ดดวงเล็ก คู่เนี้ย เหนือเพชรศอกซ้ายหน้าเนี่ยใช้เยอะๆเป็นมวยขวาที่ศอกซ้ายหน้าดีมากๆนะไปเหนือเพชรนะครับไปเหนือเพชรแล้วก็คมอาวุธกับกฤษณะ คมอาวุธ มวยขวาอาวุธครบ ประสบการณ์ในวันลุมพินีมีมากกว่าแข้งขวาหมัดขวาแข้งขวาหมัดขวาเดินได้ถอยเป็นด้วยคมอาวุธนะครับต่อยในวันลุมพินีเนี่ย น่าจะเป็นสิบแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดผัดแพ้ผัดชนะกับอวตารแพ้อเล็กจิตเมืองนนท์ชนะพันลิตรนะ ชนะยอดภูผาแพ้ยอดเหล็กเพชร แล้วก็ชนะอเล็กเซบาริโก ชนะน็อกยกสองพันลิตร แพ้เสือคิมแล้วก็ล่าสุดแพ้โซนเนอร์เซนนะวันนี้ต่อยกับกฤษณะดาวเด่นมวยไทย ถ้าสามยกเนี่ยกฤษณะเบอร์มวยไปลองทางด้านคมอาวุธผมไปทางด้านของคมอาวุธนะครับแล้วก็เด็ดดวงเล็กกับทางด้านบัวเขียวชอบบัวเขียว บัวเขียวใจมันสู้แล้วก็เขาแข็งแรงกว่านะครับแต่ว่าเด็ดดวงเล็กมันเร็วแต่ว่าเด็ดดวงเล็กเนี่ยแพ้มาสามไฟต์ติดแล้วผมไปบัวเขียวนะครับวันนี้แล้วก็คู่เอก กุหลาบดำถ้าไม่หล่นไม่หลับไม่นับไม่น็อกนะฟิลิปเป้โลโบ ผมบอกให้เลยตัวนี้โอ้โหน่ากลัวมาก นะฟิลิปเป้โลโบจากบราซิลจุดแข็งของมันคือหมัดหมัดชุดอะไม่ใช่หนึ่งสองสามนะแต่มีสี่ห้าหก นะตัวเนี้ยต่อยรัดกุมแล้วหมัดคมมากถ้ากุหลาบดำไม่น็อกยกหนึ่งยกสองนะปลายปลายเสร็จ วันนี้ผมไปฟิลิปเป้โลโบนะครับนี่คือข้อมูลดีๆที่นำมารีวิวให้ทราบนะครับขอให้ทุกคนโชคดีครับสวัสดีครับ